โอ้โห สูตรไหนครับเนี่ย เขาเรียกสูตรไหน
สูตรข่อยเอง
<laughs> โอ้ยใส่เลือดพร้อมนะครับ นี่แหละผู้ใดมีเมียสปปลาวนี่คือกันกับผมนี่แหละ บักนิพนธ์คำตะกร้าคือกัน นี่เห็นปะ โอ้ต้มกะมี อันนี้ สิเฮ็ดเมนูหยังน้อนี่เนาะ
ต้า
ต้าบ่ อันนี้เขาเอิ้นต้านะครับเด้อว่ามันลาบเด้ อย่างก่อนเด้ครับ จะมาใส่โลหิต โอ้ยเฮ็ดสุกก่อนดิ
เออยังไม่ใช่ดอก
เอ้ย บักบักร้องสารวัตรร้องภูมิกับมันสิกินบ่ได้เด้บักปอบคาบอย่างมัน แพงไหม ไม่คุ้ม จะไม่ซ่อมมันวะ
กลัวแพงก็ไม่ต้อง ซ่อมแค่นั้นแหละ
<laughs> อะไรวะ แอร์ไม่ทำงานยังจะถามว่าแพงไหมยังไม่ได้ไปตีราคาเลยพี่อุไรเอ้ย ให้ผมไปตีราคาก่อนได้ว่าจะแพงหรือจะถูกอ่ะอันนี้ก็ยังผมยังไม่ได้ไปตีราคาเลยพี่ก็บอกว่าแพงไหมถ้าแพงจะไม่ทำ แจ๋ว นี่นะครับมีใบมะกรูดใส่ด้วยนะฮะ ชีวิตแบบบ้านๆนะครับ ช่วงโควิดกินอยู่บ้าน กับลูกกับเมียนี่แหละไม่ต้องไปกินกับใครทั้งไหนทั้งสิ้น อันนี้เขาเอิ้นกี้หีท้าบัวเนี่ย หัวท้าบีครับเป็ดเป็ดเป็ดเมนูนี่เป็ดกับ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 นะ โอ้เมียผมเฮ็ดกับข้าวแซ่บด้วยครับ ปากเบี้ยวละงางบ่ได้กินแล้ว โอ้ต้มก็ไว้ตำพ่นเนาะเฒ่าเอ้ย ยกขึ้นมาอีกหน่อยโอ้ยอุ่นๆไปอย่างน้อยเนาะ อันนี้ก็พอละอันนี้สิไปให้ <laughs> ตกตำ ท่านร้องพุ่มกับเพิ่นนะ มีต้ม โอ้ยใบมะขามอ่อนมาเนี่ย อันกี้หัวกี้อัน เผามันนี่สิไปให้ บักโอ ร้องพุ่มกับ หมู่พวกเพื่อนฝูงกันนี่แหละ <coughs> แม่ออกกำลังจัดการอยู่ปรุงอยู่ เพิ่นนั่นก็โถน้ำตลอด ผู้เพิ่น ร้องพุ่มกับนี่ก็ได้ อยากหลายสิตายเขาสั้นดึดๆๆอยู่ เอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับเด้อ